คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พี่ๆน้องๆในกลุ่มสมาชิกเพจแล้วก็ YouTube แฟนคลับแฟนเพจที่เคารพรักด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะแอดมินเพจปืนแบล้งค์กันนะครับกับรอบจัดส่งวันที่ 24 อีกรอบหนึ่งนะครับวันรอบวันนี้ก็2บอกเนาะโอเคนะครับก็วันนี้ก็เป็น 24 อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเป็น remap แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะจริงๆเมื่อวานถ่ายไป มันไปพูดผิดเนาะ <laughs> จริงๆเมื่อวานของวันที่23นะแต่ก็ไปบอก24แล้วไม่เป็นไรนี่ก็เป็น24วันจริงๆเลยนี่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด2ท่านนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะครับมีของใครกันบ้างนะครับก็มีคิมเบอร์นะครับ Kuzey คิมเบอร์เงินเงานะครับ4นิ้วนะของคุณพลวัฒน์นะครับลูกค้า VP ของเราอีกแล้วนะครับพลวัฒน์สมนิตนะครับผมนะแล้วก็กระสุนที่แถมไปเป็นปลอกเงิน3นัดแล้วก็ของคุณสมรสสิริอินชัยนะครับชื่อนี้ก็คุ้นๆอีกแล้วนะครับลูกค้าเก่าของเรานั่นเองก็ลูกกระสุนแถมให้3นัดจริงๆไม่ได้แถมนะต้องพูดก่อนนะครับจริงๆไม่ได้แถมนะแต่ว่าเราให้ราคาโปรแล้วนะจริงๆนะแต่เห็นเป็นลูกค้าพิเศษแล้วก็ซื้อจากเราบ่อยมากนะครับเพราะว่าเราทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมนะครับเราก็แถมให้นะครับนะอ่ะ พูดง่ายว่าใจดีนะครับ แต่ว่าอย่ากวนมานะ <laughs> กวนมา โดนจัดหนักแน่นอนนะครับแอดมิน <laughs> โอเค ก็คือถ้าเห็นเราใจดีแล้วก็กรุณาให้เกียรติกันนิดนึงนะ <laughs> โอเคนะ โอเค ต่อไปก็เป็นคิมเบอร์นะครับ Kuzey เงินเงานะครับ ตัวนี้เป็น 4 นิ้วนะครับ ประกับไม้นะครับ ระบบนะครับผมก็อย่างที่เคยรีวิวไปนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะ magazine เนี่ยปลดออกมานะครับฟึบเลยนะครับผมฟึบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงสไลด์กันนะครับ เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะ โอ้โหเนี่ยฟังเสียงเอานะ แน่นนะครับ เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะแน่น แล้วระบบเขาค่อนข้างที่จะแน่นเช่นกันนะครับ เหมือนกับเสียงเลยนะครับ เพราะว่าเขามีระบบ safe 2ชั้นเลยนะครับ ถ้าเราไม่กดหลังอ่อนนะ ลั่นไกไม่ได้นะครับนะ ลั่นไกไม่ได้นะครับ นี่คือหลังอ่อนจริง ๆ นะครับ ของ 1911 นะครับ ไม่ใช่พวกหลังอ่อนในพวกปืนดัดแปลงทั้งหลายหรือปืนไทยทำทั้งหลายหรือปืนหักลำทั้งหลายนะครับอันนั้นหลังอ่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะอันนี้คือหลังอ่อนจริงๆนะครับ ที่เป็นระบบ safety นะครับถ้าไม่กดมันลั่นไกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราขึ้น safe คู่นะครับกดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าระบบ safe จริงๆนะครับ ปรับลงมานะครับ ปรับลงมากดหลังอ่อนเห็นไหมมันลั่นไกได้นะครับฮะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันผมให้เป็นปลอกเงินเนาะผมก็จะลองกับคัดปลอกกับปลอกเงินแล้วกันนะครับนะ จะดูว่าสิ่งที่ผมแถมไปมันมีปัญหากับตัวปืนหรือไม่นะครับ นะถึงมีปัญหาเราก็ไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะแถมฟรี <laughs> ไม่ได้แถมเลยถึงจะเปลี่ยนให้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกนะครับแหมไม่มีอยู่แล้วนะครับ ดูดิดูนะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับก็เด้งออกมาได้ปกตินะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะครับเสียงสไลด์แบบมี magazine นะครับทุกครั้งนะครับถ้ามันมี magazine อยู่นะครับ ให้ดึงช่วยนะแล้วกดปุ่มคันขวาสไลด์นะครับ กดช่วยไปด้วยกันเนี่ยนะมันจะลงตามปกตินะครับ แต่ถ้าเรามันไม่มีตัวแม็กเนี่ยสมมุติว่ามันไม่มีตัวแม็กนะครับอ่ะ มันคันสไลด์อยู่แล้วถ้ามีแม็กถ้าไม่มีตัวแม็กนะครับ มันกดลงได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องดึงช่วยนะครับ อันนี้บอกก่อนนะ มันจะต้องดึงช่วยนะครับนะ โอเคนะ เพื่อความเป็นการถนอมปืนด้วยนะครับ แล้วอย่างเราบอกนะครับขึ้นลำนะครับ หลังอ่อนไม่ได้กดนะครับร่างกายไม่ได้เห็นไหมเนี่ยผมพยายามกดนะอันเนี้ยบีบอย่างนี้นะเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปง้างนกไว้ นะครับ นี่นะ เห็นไหมผมกดไอ้ตัวนี้นะ เห็นไหม ลั่นไกไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราขึ้น safe คู่นะครับ กดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับ safe คู่มันดีตรงที่ว่าสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ถนัดทั้งสองมือนะครับ ทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะครับนะ มันจะได้ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลงมาลั่นไกได้นะครับนะโอเค ปกตินะครับ ต่อไปนะครับก็ เป็นปืนของคุณ สมรสสิริอินชัยนะครับ เป็น Glock 19 gen 3 นะครับ ตัวธรรมดานะ อย่างที่บอกนะครับ ตัวธรรมดาจะไม่มีการยิงลายของ FBI นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับ โดยการ ยิงลายเหมือนคล้ายๆ กับ Glock ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าการยิงลายคมชัดเช่นๆกันนะครับ แล้วต้องมีตัวใหม่เข้ามาแล้วด้วยเป็น Glock 17 gen 5 นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับนะตัวนี้นะแล้วก็บวกกับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาอย่างที่บอกไปนะครับมันจะไม่มีโลโก้หรือใดๆตามตรงนี้นะถ้าเป็น FBI จะมีตรงนี้เนาะโอเคเนาะเราก็จะมีเรื่องระบบที่ดีเหมือนกันนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอดแมกกาซีนอ่ะตัวนี้ไม่ได้ร่วงนะก็คือถือว่าดีเป็นคนละแบบถ้าร่วงมาหมดก็ดีนะครับแต่ว่าเวลามันจะไม่ดีตรงที่ว่าเราไปยิงในสนามนะแล้วเราลืมตัวบางทีมีนะยิงเสร็จเอ้ยลูกหมดปุ๊บกะโอ้โหแม็กตกเสียหายนะครับแต่ถ้าอย่างนี้นะครับสมมติยิงลูกหมดปุ๊บปลดนะปลดมันก็จะไม่ร่วงนะสมมติอ่ะเห็นไหมไม่ร่วงแล้วเราก็ดึงปุ๊บมาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนซองได้ในเร็วนะครับนะแต่ถ้า เป็นแบบร่วงไปเลยปล่อยมันไม่รู้จะพังยังไงแล้วครับเราค่อยมาดูทีหลังอย่างนี้แย่นะครับผมนะผมบอกเลยอย่างนี้แย่แน่นอนนะครับนะ โอเคนะเดี๋ยวมาดูเสียงสไลด์แบบไม่มีแมกกาซีนกันบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะ เพราะมากๆนะครับผมนะไม่มีติดขัดนะขอลั่นไกทิ้งก่อนนะครับ เวลาที่เราขึ้นลำเนี่ยสังเกตดูนะครับลิ้นแม็กเนี่ยจะมีความ ที่เป็นพลาสติกจ๋าอยู่นะครับก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้สึกง่ายสึกเร็วมันเป็นอาการของมันนะครับก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับนะตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันกับปลอกเงินแล้วกันนะครับเพราะผม ใช้ปลอกเงินในการแถมไปแล้วก็อย่างที่บอกนะครับกระสุนที่เรา test เนี่ยคือกระสุนที่เราผ่านการทดสอบไปแล้วนะครับแล้วก็เลยมันไม่มีอันตรายใดๆในการ แหลกสไลด์นะครับเพื่อเป็นการลดอันตรายจาก ปืนลั่นปืนแจมหรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่นะครับมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับนะ โอเคมาดูการคัดปลอกนะครับ1โอ้โห2นะครับ3นะไม่มีผิดหวังนะครับนะนี่ปลอกเงินนะที่แถมไปนะครับอย่างที่บอกนะครับถอดแมกกาซีนดูก่อนนะครับแล้วก็เสียงสไลด์นะครับลั่นไกนะครับ safe ของ Glock ก็คือไก2ชั้นนั่นเองนะครับนะที่มันการลั่นนะเห็นไหมถ้ามันไปโดนเกี่ยวอะไรมันก็ไม่ได้ลั่นง่ายนะมันต้องเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ถึงลั่นนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองปลดสไลด์แบบมีแมกกาซีนดูจะดังไหมมันก็ทุ้มๆเนาะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ลั่นไกทิ้งนะครับเช็ค กระสุนแบบจอห์นวิกนะครับเวลาเอาขึ้นมาเฮ้ย มองไม่ทันอ่ะมีไหมอ่ะ <laughs> โอเคก็ตามนี้นะครับก็ระบบปกติทั้งสองท่านนะครับของคุณสมรสแล้วก็คุณพลวัฒน์นะครับก็เดี๋ยวทำการแพ็คและจัดส่งให้ในรอบวันนี้นะครับรอบวันที่24เป็นครั้งที่2นะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรืออยากเป็นลูกเพจของเราหรืออยากเป็นสมาชิกจากเรานะครับก็ add ID Line มาเพื่อสั่งซื้อสินค้านะครับโอนแล้วจัดส่งนะไม่ต้องกลัวนะครับคลิปเราลงมาตั้งแต่2ปีที่แล้วเนาะ จริงๆอ่ะเราขายมา4ปีแล้วเนาะจะเข้ามาปีที่5แล้วแต่เราไม่ได้ลง YouTube นะเมื่อก่อนนะเราไม่มีเนาะเพิ่งมาลง YouTube 2ปีหลังนี้นะโอเคเนาะก็สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อมาเดี๋ยวเราจะดึงเข้าสมาชิกกลุ่มทันทีนะครับไม่ต้องกลัวนะแล้วก็ตอนนี้เรามีเว็บแล้วนะก็สั่งซื้อในเว็บได้ด้วยนะครับ ID Line ก็ขึ้นมาให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้อีกนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เราจะให้แอดมินแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวแพ็คแล้วส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านนะครับขอบคุณจากใจครับสวัสดีครับ โอเค ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็เป็น 24 รอบ 2 แล้วกันนะ <laughs> จริงๆ เมื่อวานรอบ 23 นะแต่พูดผิดเป็นรอบ 24 นะครับ ก็แพ็คเรียบร้อยนะของคุณพลวัฒน์สมานิตนะฮะ แล้วก็ของคุณสมรสอินทชัยนะฮะผมนะ ก็เป็น Glock 19 นะครับ gen 3 แล้วก็ของคุณพลวัฒน์ก็เป็นคิมเบอร์เงินเงานะครับ ทั้งสองท่านนะครับ แพ็คเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวทำการนำไปจัดส่งให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เราได้แพ็คและจัดส่งของแล้วก็ทำรีวิวไว้ทุกวันทุกรอบการจัดส่งนะครับ ไม่มีร้านไหนทำให้อย่างนี้แน่นอนนะครับนะเพื่อความมั่นใจของลูกค้าของเราแต่ละคนนะครับ เราไม่มีทิ้งลูกค้าท่านใดท่านหนึ่งเลยสักคนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปจัดส่งให้ลูกค้านะครับ สวัสดีครับ